J S V, J S V, J S V is a wonderful world. J S V, J S V, J S V on a colorful day.
สวัสดีค่ะเด็กๆอ่ะวันนี้มาพบกับคุณครูตองนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาฝึกอ่านออกเสียงนะคะเด็กๆอ่าให้เด็กๆนะคะหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาเลยนะคะ แบบหัดอ่านภาษาไทยนะคะ วันนี้คุณครูตองจะพาเด็กไปฝึกอ่านออกเสียงบทที่ สิบแปด นะคะ เด็กๆบทนี้นะคะ หน้าที่ สามสิบหก นะคะ อ่าเด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปเริ่มกันเลยค่ะ อ่าเด็กๆคะต่อไปนะคะ เด็กๆเปิดมาที่หน้า สามสิบหก นะคะอ่าเด็กๆเปิดหรือยังคะ อ่าเปิดเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะเด็กๆ บทที่ สิบแปด ก็อ่านว่ากอ กไม้โทก็อ่าคำนี้กับคำนี้ อ่านออกเสียงเหมือนกันนะคะเด็กๆแต่เวลาที่สะกดเด็กๆต้องสะกดกอ กไม้โทก็นะคะ แต่เวลาเขียนจะเขียนแบบนี้นะคะเด็กๆอ่า ต่อไปนะคะเราก็จะมาอ่าน พร้อมๆกันนะคะ กอ กไม้โทก็ดอไอไดไม้โทได้ ก็ได้ก็ได้ กอ กไม้โทก็ดออีดีก็ดีก็ดี กอ กไม้โทก็ มออีมีก็มีก็มี กอ กไม้โทก็ มออามาก็มาก็มา กอ กไม้โทก็ปอไอไปก็ไปก็ไป กอ กไม้โทก็ชอไอชัยไม้เอกใช่ ก็ใช่ก็ใช่ กอ กไม้โทก็ดออุดุ ก็ดุก็ดุ กอ กไม้โทก็รออูรูไม้โทรู้ก็รู้ก็รู้ กออกอไม้โทก็ดออีดีจอไอใจก็ดีใจ ก็ดีใจ กออกอไม้โทก็สอเอียเสียจอไอใจ ก็เสียใจ ก็เสียใจ กออกอไม้โทก็ พออพอจอไอใจ ก็พอใจก็พอใจ กออกอไม้โทก็ จอไอใจดออีดีก็ใจดีก็ใจดี กออกอไม้โทก็วอแอะแวะ มออามาก็แวะมา ก็แวะมา กออกอไม้โทก็จออะจะ ปอไอไปก็จะไป ก็จะไป กออกอไม้โทก็ สอไอใสไม้เอกใส่ จอไอใจก็ใส่ใจ ก็ใส่ใจ กออกอไม้โทก็ทออำทำดออีดีก็ทำดีก็ทำดี มอแอแมไม้เอกแม่ มออามา แม่มาแม่มา รอเอาเรากออกอไม้โทก็ เราก็เราก็ดออีดีจอไอใจ ดีใจดีใจ แม่มาเราก็ดีใจ แม่มาเราก็ดีใจ ขอเอาเขาสอเอียเสียจอไอใจ เขาเสียใจเขาเสียใจ รอเอาเรากออกอไม้โทก็ เราก็เราก็สอเอียเสียจอไอใจเสียใจเสียใจ เราก็เสียใจ เราก็เสียใจ จอเอาเจ้าไม้โทเจ้า ปอเอาเปาไม้โทเป้า เจ้าเป้าเจ้าเป้า ปอไอไป ปออาปาไม้เอกป่าไปป่าไปป่าเจ้าเป้าไปป่าเจ้าเป้าไปป่า ปออิปิ ตออิติ ปิติ ปิติ กออกอไม้โทก็ ปอไอไป ก็ไป ก็ไป กออะกะ จอเอาเจ้าไม้โทเจ้า ปอเอาเปาไม้โทเป้า กะเจ้าเป้า กะเจ้าเป้า ปิติก็ไป กะเจ้าเป้า ปิติก็ไป กะเจ้าเป้า ออาอา สออัวสัว อาสัว อาสัว ปอไอไป ดออูดู รอเอือเรือ ไปดูเรือ ไปดูเรือ อาสัว ไปดูเรือ อาสัว ไปดูเรือ ปออิปิ ตออิติ ปิติ ปิติ กออกอไม้โทก็ ปอไอไป ก็ไป ก็ไป ดออูดู รอเอือเรือ ดูเรือ ดูเรือ ทออีทีไม้เอกที่ ทออาทาไม้เอกท่า นออำนำไม้โทน้ำ ที่ท่าน้ำ ที่ท่าน้ำ ปิติก็ไปดูเรือที่ท่าน้ำ ปิติก็ไปดูเรือที่ท่าน้ำ ปออิปิ ตออิติ ปิติ ปิติ สอไอใสไม้เอกใส่ สอเอือเสือไม้โทเสื้อ ใส่เสื้อ ใส่เสื้อ สออีสี ฟออาฟาไม้โทฟ้า สีฟ้า สีฟ้า ปิติใส่เสื้อสีฟ้า ปิติใส่เสื้อสีฟ้า มออามา ลออีลี มาลี มาลี กออกอไม้โทก็ สอไอใสไม้เอกใส่ ก็ใส่ ก็ใส่ สอเอือเสือไม้โทเสื้อ สออีสี ฟออาฟาไม้โทฟ้า เสื้อสีฟ้า เสื้อสีฟ้า มาลีก็ใส่เสื้อสีฟ้า มาลีก็ใส่เสื้อสีฟ้า บออิบิ ดออาดา บิดา บิดา นอแอะแนะ นออำนำ แนะนำ แนะนำ หอไอไหไม้โทให้ รอเอาเรา ให้เรา ให้เรา ทออำทำ ดออีดี ทำดี ทำดี บิดาแนะนำให้เราทำดี บิดาแนะนำให้เราทำดี รอเอาเรา กออกอไม้โทก็ ทออำทำ ดออีดี เราก็ทำดี เราก็ทำดี บออิบิ ดออาดา บิดา บิดา มออีมี คออำคำ มีคำ มีคำ นอแอะแนะ นออำนำ แนะนำ แนะนำ ดออีดี ดออีดี ดีดี บิดามีคำแนะนำดีดี บิดามีคำแนะนำดีดี ตออาตา คออำคำ ตาคำ ตาคำ กออกอไม้โทก็ วอแอะแวะ ก็แวะ ก็แวะ มออามา หออาหา รออือรือ มาหารือ มาหารือ ตาคำก็แวะมาหารือ ตาคำก็แวะมาหารือ อ่า เด็กๆคะ คำว่าก็นะคะ เด็กๆคำนี้นะคะคำนี้นะคะ ตามหลักไวยากรณ์นะคะ จะออกเสียงสั้นนะคะว่ากออเกาะไม่โทเกาะ นะคะก็แต่ทั่วไปนะคะก็จะนิยมออกเสียงยาวนะคะว่าก็นะคะเด็กๆกออกอไม้โทก็นะคะ อ่าเด็กๆคะเราอ่านไปแล้วนะคะหนึ่งรอบอ่าเราจะมาทบทวนกันอีกหนึ่งรอบนะคะ กออกอไม้โทก็ดอไอไดไม้โทได้ ก็ได้ ก็ได้ กออกอไม้โทก็ดออีดี ก็ดี ก็ดี กออกอไม้โทก็ มออีมี ก็มี ก็มี กออกอไม้โทก็ มออามา ก็มา ก็มา กออกอไม้โทก็ ปอไอไป ก็ไป ก็ไป กออกอไม้โทก็ ชอไอชัยไม้เอกใช่ ก็ใช่ ก็ใช่ กออกอไม้โทก็ ดออุดุ ก็ดุ ก็ดุ กออกอไม้โทก็ รออูรูไม้โทรู้ ก็รู้ ก็รู้ กออกอไม้โทก็ ดออีดี จอไอใจ ก็ดีใจ ก็ดีใจ กออกอไม้โทก็ สอเอียเสีย จอไอใจ ก็เสียใจ ก็เสียใจ กออกอไม้โทก็ พออพอ จอไอใจ ก็พอใจ ก็พอใจ กออกอไม้โทก็ จอไอใจ ดออีดี ก็ใจดี ก็ใจดี กออกอไม้โทก็ วอแอะแวะ มออามา ก็แวะมา ก็แวะมา กออกอไม้โทก็ จออะจะ ปอไอไป ก็จะไป ก็จะไป กออกอไม้โทก็ สอไอใสไม้เอกใส่ จอไอใจ ก็ใส่ใจ ก็ใส่ใจ กออกอไม้โทก็ ทออำทำ ดออีดี ก็ทำดี ก็ทำดี มอแอแมไม้เอกแม่ มออามา แม่มา แม่มา รอเอาเรา กออกอไม้โทก็ เราก็ เราก็ ดออีดี จอไอใจ ดีใจ ดีใจ แม่มาเราก็ดีใจ แม่มาเราก็ดีใจ ขอเอาเขา สอเอียเสีย จอไอใจ เขาเสียใจ เขาเสียใจ รอเอาเรา กออกอไม้โทก็ เราก็ เราก็ สอเอียเสีย จอไอใจ เสียใจ เสียใจ เราก็เสียใจ เราก็เสียใจ จอเอาเจ้าไม้โทเจ้า ปอเอาเปาไม้โทเป้า เจ้าเป้า เจ้าเป้า ปอไอไป ปออาปาไม้เอกป่า ไปป่า ไปป่า เจ้าเป้าไปป่า เจ้าเป้าไปป่า ปออิปิ ตออิติ ปิติ ปิติ กออกอไม้โทก็ ปอไอไป ก็ไป ก็ไป กออะกะ จอเอาเจ้าไม้โทเจ้า ปอเอาเปาไม้โทเป้า กะเจ้าเป้า กะเจ้าเป้า ปิติก็ไป กะเจ้าเป้า ปิติก็ไป กะเจ้าเป้า ออาอา สออัวสัว อาสัว อาสัว ปอไอไป ดออูดู รอเอือเรือ ไปดูเรือ ไปดูเรือ อาสัว ไปดูเรือ อาสัว ไปดูเรือ ปออิปิ ตออิติ ปิติ ปิติ กออกอไม้โทก็ ปอไอไป ก็ไป ก็ไป ดออูดู รอเอือเรือ ดูเรือ ดูเรือ ทออีทีไม้เอกที่ ทออาทาไม้เอกท่า นออำนำไม้โทน้ำ ที่ท่าน้ำ ที่ท่าน้ำ ปิติก็ไปดูเรือที่ท่าน้ำ ปิติก็ไปดูเรือที่ท่าน้ำ ปออิปิ ตออิติ ปิติ ปิติ สอไอใสไม้เอกใส่ สอเอือเสือไม้โทเสื้อ ใส่เสื้อ ใส่เสื้อ สออีสี ฟออาฟาไม้โทฟ้า สีฟ้า สีฟ้า ปิติใส่เสื้อสีฟ้า ปิติใส่เสื้อสีฟ้า มออามา ลออีลี มาลี มาลี กออกอไม้โทก็ สอไอใสไม้เอกใส่ ก็ใส่ ก็ใส่ สอเอือเสือไม้โทเสื้อ สออีสี ฟออาฟาไม้โทฟ้า เสื้อสีฟ้า เสื้อสีฟ้า มาลีก็ใส่เสื้อสีฟ้า มาลีก็ใส่เสื้อสีฟ้า บออิบิ ดออาดา บิดา บิดา นอแอะแนะ นออำนำ แนะนำ แนะนำ หอไอไหไม้โทให้ รอเอาเรา ให้เรา ให้เรา ทออำทำ ดออีดี ทำดี ทำดี บิดาแนะนำให้เราทำดี บิดาแนะนำให้เราทำดี รอเอาเรา กออกอไม้โทก็ ทออำทำ ดออีดี เราก็ทำดี เราก็ทำดี บออิบิ ดออาดา บิดา บิดา มออีมี คออำคำ มีคำ มีคำ นอแอะแนะ นออำนำ แนะนำ แนะนำ ดออีดี ดออีดี ดีดี บิดามีคำแนะนำดีดี บิดามีคำแนะนำดีดี ตออาตา คออำคำ ตาคำ ตาคำ กออกอไม้โทก็ วอแอะแวะ ก็แวะ ก็แวะ มออามา หออาหา รออือรือ มาหารือ มาหารือ ตาคำก็แวะมาหารือ ตาคำก็แวะมาหารือ เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กอ่าเราก็ได้ฝึกอ่านคำว่า ก็ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆอ่าเด็กๆคนไหนที่สามารถอ่านด้วยตนเองได้บ้างคะ อ่าคุณครูตองก็หวังว่าเด็กๆนะคะจะกลับไป ฝึกอ่านแล้วก็ทบทวนการอ่านออกเสียงบ่อยๆนะคะ วันนี้นะคะครูตองต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เด็กๆอย่าลืมรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ